สวัสดีค่ะชื่อเก๋นะคะ อ่าปัจจุบันเป็นเซลล์ค่ะอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้เอ่อทำอาชีพเสริมก็คือเป็นไรเดอร์ขับอยู่ค่าย Shopee ค่ะ
พี่เก๋ตอนแรกตอนแรกเลยก่อนที่จะมาวิ่งไรเดอร์เนี่ยพี่เก๋ทำอะไรมาก่อน
ก็ทำงานบริษัทเนี่ยแหละแล้วก็ก็เจอเรื่องเอ่อช่วงโควิด
ไม่เอาเอาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แบบเรียนจบอะไรอย่างนี้เลยตั้งแต่เรียนจบ
เรียนจบก็เป็นเซลล์เลย
อ่าเป็นเซลล์เป็นเซลล์มา
ใช่ก็เป็นเซลล์ก็ไม่ได้ทำงานอะไรตรงสายก็เป็นเซลล์แบบอย่างเงี้ยออกบูธตั้งแต่แบบเรียนจบมาเลย
อ่า ขายเกี่ยวทำทำเกี่ยวกับอะไรพี่
ก็ทำเฟอร์นิเจอร์
อ๋อทำเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์แต่ว่าคือส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าพี่เป็นเป็นเซลล์ไงแต่ว่าก็คือเซลล์นั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่เราเรียนมาทางออกแบบออกแบบไปด้วย
อ่า ก็คือจะได้ออกแบบด้วยอะไรด้วยแล้วทำไมถึงอยู่ดีๆมามาพลิกผันมาวิ่งไรเดอร์ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ก็มีช่วงนั้นที่ว่า โควิด
อืม
มันปิดหมดไงพอมันปิดหมดเราก็ไม่รู้จะทำอะไรมันก็ว่าง พอมันว่างเสร็จเราก็เลยเขี่ยเขี่ยดูว่าเอ๊ะ จะทำอะไรดีก็เจอเอ่อ Shopee อ่ะมันเปิดรับ ก็เลยลองสมัครดู
อ๋ออ่า พอเข้ามา Shopee ทำไมถึงเลือกค่าย Shopee ที่ที่มาสมัครตอนแรกซึ่งมันยังมีค่ายอื่นใช่ไหมก็เห็นค่ายอื่น
ก็ ก็พวกรุ่นน้องมันก็บอกว่าเฮ้ยพี่เก๋ลองไปสมัครเอ่ออะไรนะ
Shopee ใช่ไหม
มี Shopee มี foodpanda มี Grab แล้วก็มี
อ่า โรบินฮูดเหรออ่าโรบินอ่า
โรบินฮูด อ่าแต่ทีเนี้ยพอคลิกเข้าไปมันเหมือนแบบมันยังไม่เปิดรับสมัครไงแก
อ๋อไม่เปิดรับสมัคร
ใช่พี่ก็เลยบอกเออ ที่นี่มันเปิดก็เลยลองลองสมัครดูลองสมัครดูแล้วก็เลยแบบเออลองได้วิ่งอะไรอย่างงี้
อ๋อก็เลยได้วิ่งเลย
อืม
ดีดีจังหวะมันดีเนาะก็แบบว่ามันเปิดพอดีคราวนี้พอพี่วิ่งมาวิ่ง
ใช่
Shopee พี่วิ่งค่ายเดียวไหมหรือว่ามีค่ายอื่นด้วย
ค่ายเดียวเพราะว่าตอนแรกอ่ะที่ที่จะวิ่งอ่ะคิดในใจว่าแบบเฮ้ยจะวิ่งได้ป่าวะ
อ่า
เพราะว่าด้วยความที่แบบว่าคือเราอ่ะชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วคือเราก็แบบคือไอ้ที่ตัดสินใจมาวิ่ง Shopee เนี่ยหนึ่งด้วยความที่เราเป็นคนที่ ชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วแต่ปกติเราจะขี่ท่องเที่ยว
อ่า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 
เราไม่ได้คิดว่าจะขี่ส่งอาหารแต่ทีนี้อะพอมันไม่มีอะไรทำงานก็ไม่มีช่วงนั้นว่างอ่ะเราก็เลยมองมองมองดูว่าแบบมันน่าจะเหมาะกับเราที่สุด
ออกทริปออกทริป
เพราะว่าเราก็ขี่มอไซค์เป็นแล้วเราก็ชอบขี่มอไซค์แต่ความกลัวก็คือว่าเฮ้ยกูจะเริ่มยังไงวะจะจะจะทำได้หรือเปล่าจะเขินหรือเปล่าจะเดินไปถามยังไงจะอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าพอทำก็โอเคอะ
แล้ว แล้วเป็นไงครั้งแรกอ่ะพี่พี่ยังจำ feel ออเดอร์แรกได้ไหมที่กดรับแล้วแบบไปส่งเป็นยังไงบ้าง
โอ้ใจสั่น
อยากอยากรู้อยากรู้ feel อยากรู้ feel
<laughs> คิดอยู่ว่าแบบเฮ้ย กูจะดูหมุดยังไงวะแล้วจะเดินเข้าไปจะบอกเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเพราะพอเดินเข้าไปเออมันก็มีพนักงานอ่ะเขาก็เดินเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนี้ก็ไม่ยากไม่ยาก
แล้ว แล้วตอนเจอลูกค้า
จะลูกค้าเหรอเราก็เงือกงักอะเงือกงักก่อนตอนแรกเราก็ไม่รู้แบบจะกดออดหรือจะโทรหาดีอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอไปถึงปุ๊บเราก็โทรหาลูกค้าเลย
เอาไปส่งอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เขาก็ คือโชคดีของพี่คือว่าคือไม่ค่อยเจอออเดอร์ที่แบบว่าสั่งแล้วเป็นออเดอร์ผี
อ๋ออ่าอ่า
ยังไม่เคยเจอนะตั้งแต่วิ่งมา
ยังไม่หลุดใช่ไหมก็คือ
ยังไม่เคยหลุด
ไปก็คือเจอลูกค้าแน่นอน
ใช่แต่แบบก็จะเคยมีเคสที่แบบว่าเฮ้ยแบบโทรแล้วไม่รับอารมณ์เหมือนแบบว่าโทรสั่งแล้วพอไปถึงหลับอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่า
ผมก็เคยเจอเคยเจอ
แต่ว่ามันก็ยัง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 ไม่น่ากลัวเท่าแบบว่าแบบสั่งแล้วแบบไม่มีคนรับเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วพอพี่ได้เริ่มมาวิ่งเนี่ย
ใช่
พักใหญ่ไหมกว่าจะแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันคงที่แล้วมันโอเค ในเรื่องการวิ่งอะไรเงี้ย
ก็ พักใหญ่นะพักใหญ่เลยแต่ว่าพอพอมันเริ่มลงตัวเข้าที่แล้วงานมันก็กลับมาปกติไง
อ่า
พี่ก็เลยแบบวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างแต่ว่าว่างๆหรือแบบว่าถ้าวันไหนไม่ได้ทำงานเนี่ยก็พยายามจะวิ่ง เพราะว่าแบบว่าไม่อยากให้ให้ให้ระบบมันปิดไปอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันก็ไม่แน่นอนไง เพราะเดี๋ยวนี้พอกลับไปทำงานมันก็ไม่เหมือนเดิมรายได้มันไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหมือนอาชีพทางเลือกซึ่งแบบว่ามันอยู่ที่เราทำเลยนะเว้ยแบบว่าคือถ้าเราขยันเราก็ได้ถ้าเราขี้เกียจเราก็ไม่ได้อย่างบางทีพี่หยุดงานอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ท่องเที่ยว <laughs> ไม่ได้ท่องเที่ยวไม่ได้ทำอะไรอ่ะสมมติพี่เปิดแอปออกไปวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งแค่แถวบ้านอ่ะคือได้แน่ๆอยู่แล้วสามสี่ร้อย
อืม
ซึ่งแบบว่าถ้าเราอยู่เฉยๆเราก็ไม่ได้อะไรเราก็นั่งเขี่ยแต่มือถือใช่ปะแต่อันนี้คือเราก็ยังได้เงินอะไรอย่างงี้
แล้วปกติพี่เก๋เคยวิ่งวันหนึ่งอะวิ่งเยอะๆเลยพี่ได้ได้เยอะเท่าไหร่รายได้วันหนึ่งเคยไหมเคยแบบ
เคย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 ลองเคยลองกับตัวเองเหมือนกันก็คือ เห็นได้ยินคนอื่นเขาพูดมาว่าวิ่งได้เอ่อวิ่งวิ่งได้เป็นพันเราก็แบบเราไม่เคยวิ่งได้เป็นพันเพราะว่าเราอ่ะเหมือนออกช้าแล้วก็กลับไว
อ่า
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็เลยแบบว่าเอ้ยอยากลองดูว่า แม่งจะได้สักเท่าไหร่ก็เลยก็ไม่ได้ออกเช้านะก็ออกสิบโมงครึ่งออกสิบโมงครึ่งกลับถึงบ้านประมาณสามทุ่มครึ่งวันนั้นตอนนั้น ที่วิ่ง ยอดรวมทั้งหมดอ่ะ ก็ได้อยู่ประมาณพันสี่พันสี่หักค่าน้ำมันไปประมาณสองร้อยก็ถือว่าโอเคนะ
อืม โอเคโอเคนะพี่
ใช่เพราะว่าถ้าทำงานประจำอ่ะบางอาชีพอ่ะคือไม่ได้ถึงวันละพันด้วยซ้ำอาจจะแบบห้าร้อยหกร้อยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติเราจริงจังกับมันหรือว่าเรา เราทำมันเต็มที่อ่ะมันมันก็ได้แต่ว่าเราจะทำอย่างนี้ยได้ทุกวันหรือเปล่าอ่ะ
เพราะมันก็ใช้เวลานะพี่เอาจริงๆแล้วอะหมายถึงว่ามันก็ใช้เวลาในการวิ่งหมายถึงแบบเราก็ต้องวิ่งสิบโมงครึ่งออกมา
ใช่ใช่
กว่าจะเราเลิกก็สามทุ่มอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แล้วมันจะเครียดอีตอนสามทุ่มกว่าเนี่ยแหละเพราะว่าอะไรป่ะเพราะ Shopee เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกาะอยู่ตามห้าง
อืม
ถ้าสมมติว่าออเดอร์มันเงียบแล้วอะแต่ว่าบางจุดอะที่มีเพื่อนๆอะ ที่เขาวิ่งกันอะเขาแนะนำว่าเฮ้ยต้องไปต้องไปอยู่ตรงนี้ต้องไปอยู่ตอนนี้นะถ้าช่วงเย็นช่วงมืดหรือว่าเหลืออยู่สองสามตัวอะไรเงี้ยเราก็ไปจอดนะแต่ไม่ได้ งง
คือคู่แข่งมันก็เยอะด้วยไงแล้วก็ร้านมันก็น้อยด้วยบางทีอ่ะอืม
งง ใช่ แล้วก็แบบไอ้วันนั้นอะที่บอกลองดูอะไอ้ช่วงระยะเวลาประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่งเนี่ยเคว้งมาก
รองาน
<laughs> คือลุ้นตลอดมากเลยเชื่อบอกว่าขับตั้งแต่โชคชัยสี่เพราะว่าที่อยู่แถวเลียบด่วนใช่ปะโชคชัยสี่โชคชัยสี่ไปส่งของทาวน์อินทาวน์วนกลับมาเส้นเลียบด่วนวนมาทางเกษตรนวมินทร์เพื่อหางานคิดดูดิ
เงียบกริบ
เออแต่ว่ามาโชคดีที่แบบเออยังได้แบบแถวแถวเส้นเกษตร แล้วก็แบบพอพอได้ประมาณสักสามทุ่มนิดๆอ่ะก็เลยแบบเออปิดละเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันมันเหมือนแบบว่าพอมันเริ่มดึกอ่ะมันเงียบเพราะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ที่มีโควิดมามันเหมือนแบบ มันมันมืดไวมันเงียบไวร้านค้าเขาก็จะเริ่มปิดไง ประมาณนั้น
แล้วพี่มองเห็นยังไงบ้าง คือตอนเนี้ยสถานการณ์มันเริ่มปกติแล้ว พี่ว่าการที่คนน่ะกลับมาทำงานปกติอะอาชีพไรเดอร์มีผลกระทบไหมณตอนนี้
อาชีพไรเดอร์เหรอ
ใช่
ผลกระทบ
เพราะ เพราะว่าตอนเนี้ยในก็บ้านเราอะเนาะคือมันก็ทำงานปกติแล้วเรื่องโควิดเขาก็ไม่ได้ล็อกดาวน์เหมือนเดิม
อ่าฮะ อ่า
ไม่ได้แบบว่ามีการอยู่บ้าน work from home สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยพี่ว่ามันมีผลกระทบไหม
มันมันมันก็ต้องมีอยู่แล้วหนึ่งงานมันก็ต้องน้อยลงสองเพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่โควิดมา เข้าใจได้ว่าคนที่เขาไม่ได้ทำอะไรหรือว่าอารมณ์เหมือนตกงานอย่างพี่อะ
อ่า
เขาก็ต้องมาวิ่งมาหาหางานอย่างนี้ทำเพราะฉะนั้นอะจำนวนคนวิ่งอะมันมันเยอะขึ้นอยู่แล้วแล้วบางคนถ้าสมมติว่าเขาจริงจังกับงานตรงเนี้ยเขาก็อาจจะออกจากงานประจำมาเพื่อวิ่งโดยตรงเนี้ย ก็ก็คิดว่าแบบว่ามันน้อยลงอยู่แล้วอะเพราะว่าจากที่พี่แบบพอพี่กลับมาวิ่งวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างอย่างเงี้ยบางทีออเดอร์มันก็ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเด้งแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอะมีงานประจำแล้วเราก็เลยไม่ได้ซีเรียส
อืม
ตรงนั้น
ตอนเนี้ยผมได้ข่าวมาว่า Shopee อ่ะเขาจะลดเรื่องค่ารอบลงแต่ก่อนมันได้สี่สิบใช่ไหมสตาร์ทตอนเนี้ยมันจะเหลือสามเก้าพี่คิดว่าไงบ้าง
อ่ะฮะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ make sense กับช่วงที่ค่าน้ำมันกำลังขึ้นขึ้นลงลงแบบเนี้ยจริงๆอะ
อ่าครับ
จริงๆเขาไม่น่าจะลดรอบด้วย
ค่ารอบใช่ไหมอ่า
ใช่เออ ไม่น่าจะลดค่ารอบด้วยแต่ว่าตรงเนี้ยพี่ก็เพิ่งได้ยินเพราะว่าอาจจะไม่ได้ค่อยได้ตามข่าวสาร
อืม
แต่ว่าก็ไม่ควรลดนะ
เนาะ
เพราะว่าค่าน้ำมันมันก็คือมันแพงอ่ะคือบางครั้งอ่ะพอเราตอนนี้เรามาทำงานทำงานปกติแล้วด้วยแล้วก็ยังวิ่งด้วยเป็นบางครั้งพอทีเนี้ยพอวันไหนว่างจากงานแทนที่เราจะอยากวิ่งพอมาเจอค่าน้ำมันเจอทั้งค่ารอบที่ถูกลดลง มันก็เลยทำให้แบบว่า เฮ้ยไม่อยากแบบ ไม่อยากไปอ่ะ คือไม่อยากวิ่งอ่ะมันมันบางทีมันเหนื่อยแล้วมันเหมือนเราไม่คุ้มอ่ะ
อ่าอ่า เหมือนมันไม่มีแรงบันดาลใจเนาะไม่มีแรงจูงใจให้ออกไปวิ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ แต่ก่อนที่เขาจะมีเก็บเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บหลุมพี่วิ่งตอนที่หลุมอะมันยังได้แบบ ห้าหลุมอะ คือ พี่ดีใจนะเวลาที่พี่พี่เก็บหลุมอะหลุมแรกหลุมสองหลุมสามอะคือมันเงินมันน้อยก็จริงอาจจะสามสิบบาทอะไรเงี้ยแต่หน้าพี่มีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นค่าน้ำมันที่ช่วยเราตรงนั้นค่าสึกหรอ
สนุกอะสนุกเนาะอ่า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 
ใช่มันก็คือมันลุ้นแต่บางคนก็บอกมันก็เท่าเดิมแต่ว่า มันก็เท่าเดิมแต่แค่มันเหมือนแบบเราจะได้ทำงานเยอะขึ้นให้ให้มันถึงตรงนั้นแต่บางคนที่เขาวิ่งไม่ถึงอ่ะคือมันก็แบบเหมือนท้อใจอ่ะ
อืมอืมอืม
บางคนเขาไม่ได้วิ่งทั้งวันไงถ้าคนเขาวิ่งทั้งวันอ่ะเขาได้ตรงนั้นอยู่แล้วแต่ว่าคนที่ไม่ได้วิ่งทั้งวันอ่ะเหนื่อยนะแล้วเหมือนแบบวิ่งสมมติว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยพี่ก็วิ่งได้สามสี่ร้อยแม่งก็ไม่แตะหลุมอะแกเข้าใจปะก็เหนื่อยอ่ะ
มันก็มีมันก็เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็น challenge ตัวเองแต่ละวันแหละแต่ก็จริงๆมันก็ได้ค่ารอบของมันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแค่แบบอันนั้นจะเป็นพิเศษให้อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ มันก็ได้แหละ ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยผมได้ข่าวมาว่า Shopee เนี่ยยังมีงาน bad เข้ามาด้วยเป็นไงพี่วิ่งเจอบ้างไหม
อันเนี้ยแหละที่พี่งงด้วยความที่ว่าพี่วิ่ง วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างทำงานประจำบ้างก็คือบางทีสิบวันสิบห้าวันพี่กลับมาวิ่งที คืองานแบดอะพี่เคยเจออยู่แล้วคือเจอประมาณ สามสี่ครั้งอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้เคยได้สังเกตว่าแบบเฮ้ยเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่เราก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้อ่านอะไรเงี้ยแต่ว่าเออพอเข้าใจได้อยู่แต่พอมาวิ่งเมื่อวาน
อ่า
ตกใจแบบเฮ้ยงานแบดแต่ทำไมค่ารอบมันได้แค่นิดเดียวเองอะ ก็เลยงงว่าอืม มันคิดคำนวณยังไงของเขาอะไรเงี้ยแต่ก็ก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ศึกษาดีแต่แค่แบบเอ๊ะเอะใจว่าแบบสรุปเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กันแน่แต่ละที่แต่ละงานแต่ละร้านอะไรเงี้ย
ก็คือจริงๆแล้วค่าไองาน bad ที่พอจะรู้ก็คุยกันหนึ่งด้วยอะไรด้วยก็มันจะเป็นประมาณว่างานแรกอะพี่ก็อาจจะได้ปกติแต่ส่วนในงานที่สองเนี่ยมันก็จะลดหย่อนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์ของค่ารอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ มากสุดคือเจ็ดสิบ
ประมาณนั้นเนาะน่าน่าจะประมาณนั้นครับใช่น่า
ใช่ไหม ล่าสุดคือเจ็ดสิบใช่ปะ
น่าจะประมาณ
หรอ
เฉลี่ยประมาณนั้น
เพราะว่าปกติอะค่ารอบสมมุติว่าค่ารอบมันรอบประมาณสี่สิบบาทสมมตินะต่ำสุดใช่ปะสี่สิบสี่สิบนิดๆอะไรอย่างงี้แต่เมื่อวานนี้พี่ได้สี่สิบเก้าแล้วได้งานแบดพี่เลยงงไงว่า
ส่งไกลไหมพี่
คือส่งไม่ไกลก็ส่งแบบ
ไกล
โซนทางผ่านเดียวกันแต่ว่า
อ่า
ไอ้ที่มันเป็นงานแบรนด์นี่คือมันสิบเก้าบาทเองเหรออะไรอย่างเงี้ย เออเก้าบาทสิพูดผิด เก้าบาทก็เคยคือเลยแบบว่าคือมันเหมือนแบบเฮ้ยมันไม่เห็นถึงความแตกต่างที่เรานั่งนั่งรอต่อตอนแรกคือเหมือนแบบ สมมติว่าอ่าพี่ไปร้านอ่าน้ำมะพร้าวปั่นซึ่งร้านเนี้ยบางทีอ่ะแม่งรอคิวนานแกนึกออกปะก็คือไอคิวแรกอะคือจะได้อยู่ละแล้วอยู่ๆงานแบดแม่งก็เด้งขึ้นมาสรุปฉันต้องรออีกคิวหนึ่งเข้าใจปะแล้วแบบพอเด้งมาสี่สิบเก้าบาทปกติมันก็สี่สิบบาทก็เลยงงอะเฮ้ยมันแล้วมันคิดยังไงวะ
อ่า ประมาณนั้นแหละน่าจะประมาณนั้นพี่ไปปกติแต่
เออ
ใช่เพราะว่ามันมันเป็นงานแบ็คก็จะประมาณนี้ค่ายอื่นก็เป็นครับค่ายอื่นก็มีเหมือนกันใช่
เออเออเออ ใช่ไหมพี่อาจจะแบบว่า คือวิ่งค่ายเดียวไงพอวิ่งค่ายเดียวเราก็ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้แล้วเราก็ด้วยความที่เราไม่ได้วิ่งประจำเราก็เลยไม่ค่อยหาค้นหารายละเอียดก็แค่ไหนก็แค่นั้นแต่ก็คือแบบแอบบ่นในใจคนเดียวไงว่าเออสรุปมันยังไงวะ
อืม ตกใจเฉยๆวิ่งสองงานแล้วทำไมมันเพิ่มมานิดเดียวอะไรอย่างงี้เนาะ
เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน ในความรู้สึกเราอ่ะก่อนหน้านี้เหมือนวิ่งสองงานแล้วเอ้ยมันเหมือนมันได้เยอะกว่านี้นะอันนี้ทำไมได้นิดเดียวอ่ะอะไรประมาณนี้
ครับแล้วพี่มองเห็นมองคิดคิดยังไงกับว่าอาชีพไรเดอร์ทุกวันเนี้ยคนจะ อาจจะแบบว่ามีความคิดหลายหลายด้านในเรื่องของแบบว่าอาชีพไรเดอร์พี่คิดว่ามันสามารถเป็นงานประจำได้ไหมหรือพี่มองว่าเฮ้ยมันก็เป็นงานเสริมก็ดีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ จริงๆแล้วเป็นงานประจำก็ได้เป็นงานเสริมก็ดีสำหรับคนที่แบบว่ารายได้ไม่พอ อย่างเช่นพี่ตอนนี้
อย่างเช่นหลายๆคน
<chuckles> เออ อ่าอย่างเช่นหลายๆคนแล้วกันโอเคนั่นแหละก็คือถ้าเป็นอาชีพหลักอะถ้าตั้งใจหรือว่าขยันอะคือรายได้ไม่น้อยนะ
หลายๆคนอ่า
แต่ว่าคือด้วยความที่เราไม่ได้วิ่งประจำเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเขาหักจากค่าสึกหรอหรือว่าค่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่า ถ้าสมมติวิ่งวันหนึ่งได้ประตกประมาณพันกว่าบาทเนี่ย เดือนหนึ่งก็สามหมื่นกว่าบาท
เนาะก็ไม่น้อยนะพี่เอาจริงๆแล้วไม่น้อยนะ
ก็ไม่น้อยเพราะว่า อย่างบางงานอะ บางที่อย่างเงี้ยคือเงินเดือนตกอาจจะเฉลี่ยแค่หมื่นกว่ากว่าๆเอง แต่ทีนี้มันก็เหมือนว่ามันอยู่ที่เราอะถ้าเราตั้งใจหรือว่าเรามีวินัยอะ มันก็จะสำเร็จนั่นแหละ
ก็ง่ายก็คือทำงานเป็นเป็นประจำได้แหละเนาะผมว่าความคิดเพราะว่าทุกอาชีพนี้มันก็จะมีฐานของมันอยู่แล้วแหละเพียงแต่แบบว่ามันจะโตได้ขนาดไหนหรือมันจะแบบอยู่กับที่เนาะแต่ว่าอาชีพนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะเอาจริงๆแล้วอะ
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ขึ้นอยู่กับเราเลย
เนาะเพราะอย่างผมเองผมก็แบบเออเอาไปวิ่งเป็นงานเสริมเหมือนกันแบบว่างๆก็เอาออกมาวิ่งหา
อ่า ใช่ใช่
หาค่าข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่พี่เก๋เนี่ยขับค่าย Shopee ค่ายเดียวเลยหนึ่งในใจคือ Shopee พี่เก๋มีอะไรอยากจะบอกแบบทางบริษัทเขาไหมครับ
อ่าฮะ ก็หนึ่งเลยตอนนี้ที่ได้ยินมาคือค่ารอบที่จะถูกลดลงก็คืออยากขอกับทาง Shopee ว่าช่วงนี้น้ำมันอ่ะค่อนข้างแพงด้วยความที่แบบว่าอยากอยากให้ไม่อยากให้ให้ลดค่ารอบจากเดิมก็อยากให้อ่าค่ารอบเหมือนเดิมไม่อยากให้ลดลงอ่าคนขับจะได้มีกำลังใจ
อืม
อ่าฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืองานแบดงานแบดเพราะว่าคือที่เจอกับตัวเองก็คือเรามีความไม่เข้าใจคือเรื่องเปอร์เซ็นต์ในการรับงานสองงานอย่างเงี้ย ก็คืออยากให้มีมาตรฐานแล้วก็สมเหตุสมผลเพราะว่าบางร้านเนี่ยที่เราเจออะ บางทีเราเรารับเรารับออเดอร์อ่าออเดอร์แรกก็คือรอนานอยู่แล้วแต่พออ่ะออเดอร์แรกเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยต้องมานั่งรอออเดอร์ที่สอง
อืม
ซึ่งเราก็ต้องรอแล้วก็ต้องใช้เวลาทีเนี้ยพอ อาจจะส่งในทิศทางเดียวกันหรือหรือไม่ไกลมากก็คือค่ารอบมันก็ เขาเรียกว่ายังไงอะไม่
มันถูกมันถูกมันน้อยไปใช่ไหมพี่
มันถูกมันถูก มันน้อยไปซึ่งเราก็เสียเวลาที่จะรอตรงนั้นไง
อืม
อยากให้มีมาตรฐานมากกว่านี้เพราะว่าส่วนตัวนี้ก็ยังงงอยู่ว่า เขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงเพราะว่าจากที่รับมาคือด้วยความที่แบบเราก็มองว่าแบบแต่ละรอบเนี่ยคือทำไมมันเหมือนค่อนข้างไม่เท่ากัน
อ่า แล้วสำหรับคนที่อยากมาขับแบบพี่เก๋เนี่ยครับพี่เก๋อยากจะมีอะไรแนะนำเขาไหมครับ
ถ้าจะให้พี่แนะนำตอนนี้นะ อย่ามาขับเลย โอ๊ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวกลัวจะไปแย่งงาน
อ่าอ่า
ไม่ใช่ ก็คืออยากให้ลองมาดูคือไม่น่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะว่าส่วนตัวตอนแรกที่พี่จะเริ่มขับอ่ะก็รู้สึกกลัวเหมือนกันก็คือเขินนะเอาง่ายๆเลยแต่ว่าพอลองทำแล้วอ่ะคือไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็มีรายได้ กับการใช้ชีวิตประจำวันแน่นอน
อืม
หรือถ้าผู้หญิงอยากจะลองขับ ก็มาลองขับได้เลยไม่ต้องกลัว เพราะว่าขนาดพี่อ่ะผู้หญิงตัวเล็กๆยังมาขับได้
อ่า
อ่าฮะหรือว่าจะไปลองขับค่ายอื่นดูก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงขับส่งอาหารค่อนข้างเยอะมาก
อ้าวผมเจอนะในกรุงเทพผมเจอเยอะอยู่นะ
เยอะมากแล้วก็คือน่ารักทั้งนั้นพูดเลย
นะ ต้องต้องตามไปคุยด้วยแล้วแหละต้องตามไปคุย
ใช่ใช่ใช่คือแบบว่าแต่ละแอปนี้นะ คือมีแต่สาวๆน่ารักน่ารักอ่ะ
อืม
หรือว่าถ้าบางคนยังไม่รู้วิธีจะสมัครก็ลองกดเข้าไปดูช่องหนึ่ง
ฮะน่ะ
ว่าสมัครยังไง
ฮะน่ะ เข้าทาง
แต่กรุงเทพปิดรับอยู่นะคะ ตอนนี้หนึ่งเขาฝากบอกมา
อ่าอ่าสำหรับพี่เก๋นะครับเห็นตัวเล็กๆเป็นผู้หญิงเนี่ย อันนี้รถพี่เก๋ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มีปัญหาไหมครับกับการขับ X-Max
โอ้มีตลอด มีปะมีตลอดคือมีอะไรรู้เปล่ายามถามตลอดว่าโอ้ยตัวเล็กขับคันใหญ่จัง <laughs> ยามถามเกือบทุกหมู่บ้าน แล้วก็จะลงท้ายด้วยว่าทำไมไม่หาคันเล็กกว่านี้ ก็เราก็เลยบอกว่า คือคันนี้เราเราใช้ประจำเราค่อนข้างชินกับรถ เพราะฉะนั้นก็คือมันก็ขับได้ ขับได้ใช่ใช่สบายไม่มีปัญหายามยาวไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
สบายไม่มีปัญหา
<laughs>
ก็สำหรับวันนี้นะครับไรเดอร์นั่งคุยของเราก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหนึ่งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆช่องหนึ่งด้วยนะครับหรือจะติดตามพี่เก๋นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะ